กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ กันดั้มสักอย่างนะฮะจำชื่อไม่ได้ มันชื่อ Gundam Clash นะแต่ว่ามันเป็นภาษาจีนนะใน store ไทยนะเดี๋ยวเอาลิงก์โหลดให้นะแต่ว่า ภาษาจีนเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยเผื่อคนแบบว่าเฮ้ยพี่ ดูไม่ออกอะไรเงี้ยเนาะ ก็เป็น Gundam Clash นะก็เป็นเกมใหม่ที่แนะนำไม่มีเวลาที่จะมาแนะนำเพราะว่า มันมีข่าวแล้วเกมหลายเกมเนาะตอนแรกแล้วก็เลือกเลยจะเอาผู้หญิงผู้ชายนะตั้งชื่อเลยภาษาจีนก็ auto ไปนะ ก็น่าเล่นมากๆนะ สำหรับคนที่ชอบแนวกันดั้มไม่ควรพลาดนะผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะฮะ มาถึงก็เห็นไหมครับผมตัวละครนี่โคตรสวยนะฮะ มันก็จะใช้ combo ของมันเองนะอัตโนมัตินะยิงไปยิงมา เกรดใครเกรดมันเนาะ เราก็มีหน้าที่อัพอย่างเดียวนะฮะ แต่เห็นไหมมันเป็นภาษาจีนนะครับผม <laughs> ไม่มีอังกฤษและไทยนะจ๊ะ เห็นไหมแล้วก็เล่นตามที่เขาแนะนำไปนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เขาแนะนำอะไรพยายามจำไอคอนไว้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะฮะ นี่แล้วก็ไป ใครสนใจก็มางมเข็มในมหาสมุทรได้ สำหรับคนที่เล่นเกมนอกมาไม่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีจีนญี่ปุ่นดัตช์อังกฤษอะไรก็ว่าไปเนี่ยเราไปได้ทุกเกมอยู่แล้ว ใช่ไหม เพราะว่าเราสงสัยอะไรปุ๊บสมัยนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วก็เอามือถือทาบก็แปลมาได้คร่าวๆอาจจะไม่ละเอียด เป๊ะๆแต่ว่าก็รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ อย่างเงี้ยฝากช่อง mtogame ด้วยนะจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคนขี้เบื่อเกมนะ เราจะนำเสนอ gameplay แบบไม่ตัดต่อแบบ real time ไปเลยนะฮะเพื่อให้สะดวกและง่าย ก็ให้ท่านผู้ชมดูคลิปแล้วกันแล้วก็จะมีข่าวสารไม่ว่าจะลงทะเบียนนะเกมต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะหลายๆเกมนะเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่ เป็นไงครับผม ตัวละครไม่ต้องพูดถึงเลยว่าสวยงามมาก แล้วไอ้หมุนกลมๆอยู่ข้างบนนี้ก็อาจจะเป็นนี่นะฮะ <laughs> น่าจะมีเติมเกมเติมเงินอยู่แล้วพวกเกมจีนเนาะ ของเขิงอะไรเงี้ยก็กดรับเอาแล้วกันนะอันนี้ผมเล่น ตาม NPC ให้ดูก่อนนะว่าเขาแนะนำอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นจริงๆก็จำไอคอนไว้นะว่า ไอคอนนี้มันทำอะไรได้บ้างนะ นี่ได้หุ่นยนต์กันดั้มตัวนี้มาเลยครับ size mini นะฮะตัวนี้ โอ้ยผมก็ไม่ใช่แฟนก็เป็นแฟนคลับกันดั้มตั้งแต่เด็กนะแต่ว่าแม่งจำไม่ได้ครับตัวละครไหนบ้างเนี่ยมัน เยอะแยะมากมายไปหมดเนาะ สมัยก่อนก็ไปซื้อของเล่นตามห้างมาต่อกันดั้มนะตัวละ350 450นี่ สมัยก่อนนะเด็กน้อยก็แพงนะ สมัยนี้น่าจะเป็นพันแล้วนะผมเนาะ ก็เป็นอีกเกมที่น่าจับตามองอยู่เหมือนกันนะถ้ามีภาษาไทยเข้ามา อันนี้ภาษาจีนหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะเนี่ย <laughs> มองไม่ชัด จำไม่ได้ด้วยนะไม่น่าจะเป็นญี่ปุ่นมั้งเนี่ย น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะฮะ หรือไม่ก็ จีนไม่น่าใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ภาษาอะไรก็คล้ายๆกันน่ะไม่ไต้หวันก็ญี่ปุ่นนะประมาณนั้นเนาะ ก็ลองแปล skill ได้นะ นี่มันโหลดมาโหลดใน store ไทยนะฮะ แต่มาไทยแทนที่จะมี ถ้าเป็นผมจะเป็นเจ้าของ Google เอ้ยเจ้าของ Play Store นะ ผมจะ ใช้กฎเลยว่าถ้าเกมที่เข้า store ไทยคุณต้องมีภาษาไทยให้คนไทยด้วย เพราะว่าคนไทยเติมหนักไม่แพ้พวกคุณเลยจะบอกให้นะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้เลยครับตัวละครที่แจกมาภาพสวยอย่างนี้เลยนะอุ้ยเท่มากตัวนี้ สุดๆไปเลยนะฮะ ใครชอบกันดั้มก็ ฝืนๆเล่นได้อยู่นะมันไม่ได้ยากนะมันก็แนะนำเรื่อยๆเห็นไหม มีตึก tower ที่ให้เราต้องไปอัพหรือเปล่านะฮะ นี่ให้อัพตัวนี้นะตัว tier A นะอันที่2นะ อัพเกรดอันที่3อัพอะไรนะฮะ ก็ว่าไปนะครับผม ก็ถ้าเล่นจริงๆอ่ะไอคอนพวกเนี้ย คนเล่นเกมสมัยก่อนยุค 90 เหมือนผมอ่ะ เขาไม่มีเกมภาษาไทยนะมันจะมีเกมแต่ว่าภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยนะแต่ก่อนเนาะ สมัยเกมฟามิคอมตลับอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นอังกฤษก็เปิดดิกชันนารีได้ภาษาญี่ปุ่นก็ต้องถามเขาเอาอะไรเงี้ย หาดิกชันนารีมาอะไรเงี้ยแต่ก่อน ก็ไม่ได้ยากนี่กดคูณ2ยังไม่ได้ฮะ โอเค ดับของไปนะฮะประมาณนี้เลยครับ gameplay นะฮะ มันก็ยังสอนอยู่นะฮะก็สักระยะหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเกมอาจจะเลิกสอนไปเองนะฮะ แล้วก็ เราไปดูการตั้งค่าต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เหมือนเป็นการอัพจิ๊กซอว์ขึ้นมานี่ก็ ให้มาเลือกตัวนี้เข้ามาแทนเนาะ นี่ต่อสู้ไป ต่อไปด่านต่อไปเนี่ยไม่ได้ยากนะ gameplay ประมาณนี้ เฮ้ยแต่ฝั่งศัตรูนี่ หุ่นยนต์เหมือนมีหนวดด้วยนะ มันก็ให้กดตรงกลางนะปึ๊ก ไม่ทันนะ นี่ก็เจาะได้อยู่นะ ก็มันก็จะจัดการเองนะตาม skill ความสามารถของตัวละครหุ่นยนต์นั้นๆนะฮะ นี่ก็ไปตามเขาแนะนำนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เขาแนะนำอะไรแล้วก็กดตามนั้นเลยนะฮะ โอ้โหเร็วมากเลยอะ โอ้โห ดับ7เร็วอย่างนี้ใครจะกดทันวะเนี่ย โอ้โหตัวนี้เท่ว่ะยิงแสงด้วยนะฮะ ก็เรียบร้อยผ่านไปได้ง่ายดายนะฮะ นี่ฮะสิ่งที่ต้องการคืออยากจะเจอบอสนี่แหละจะดูว่ามันแจกอะไรนะฮะ ศึกษาเอาเองนะครับผมก็มีหน้าที่ เอา gameplay มาให้ดูนะฮะว่า เรียกน้ำย่อยทุกท่าน อยากลองของใหม่ก็จัดไปนะฮะลิงก์โหลดใต้คลิปเดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ให้เป็น Play Store นะฮะ ส่วน iOS ไม่แน่ใจนะว่ามีเปล่านะฮะ เดี๋ยวทิ้งชื่อลิงก์ ชื่อเกมของมันใน store ไทยเป็นภาษาจีนด้วย หรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจ นี้ก็มาที่ ตึกนะใส่อาวุธ อันนี้แค่ tier C เขาก็ยังแนะนำอยู่นะท่านนี่ แล้วก็ต่อสู้ต่อเหมือนเดิมนะ เอาเฮ้ยอันนี้ตีบวก นี่มาตีบวกแล้วก็ต่อสู้ต่อเหมือนเดิมนะเวฟ2แนะนำโคตรนาน <laughs> ก็มันแบบเหมือนคนแบบชอบสะสมหุ่นยนต์กันดั้มนะแล้วก็ แนวแบบนี้เลยก็ไม่เคยเห็นกันผม แนวแปลกๆนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ใครจะกดทันวะเนี่ย อุ้ยเกือบโดนนะฮะ ตอนนี้ก็ล็อกอิน7วันเปิดแล้ว เห็นแวบๆอันนี้น่าจะเป็น quest นะฮะนี่รับ quest ที่เราต่อสู้มา ก็เกมพวกนี้ไม่มีระยะอะไรแดงๆอะไรเงี้ย กดดูให้หมดทุกไอคอนนะฮะ ก็ยังสอนอยู่นะฮะนี่ด่าน2แล้ว เรามีปืนสีเขียวอาวุธกากๆอันเดียวเองนะฮะ นี่ดาบเลเซอร์2กับดาบเลเซอร์1นะฮะ ก็ถือว่าแจกตัวมาก็แรงอยู่นะ เฮ้ย เป็นไงครับท่าน ตอนนี้มันเลิกสอนแล้วนะฮะแต่เราก็จะเล่นต่อ <laughs> เดี๋ยวมาดูระบบอื่นๆกันนะฮะ อุ้ยกันดั้มตัวนี้สีส้มๆเนี่ยผมชอบสวย ชัวนะเจาะเราแทบไม่เข้าเนี่ยแต่เราเจาะเขาแบบโคตรแรงนะ เนี่ยถ้ามีท่าไม่ตามมันให้กดนะ มันจะมีเลขนับถอยหลังใช่ไหมครับผมกดก่อนเลขนับถอยหลังนะฮะ ชัวเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็ได้ของมาใช่ไหมไม่อัพ ประมาณนี้เลยครับ gameplay นะมันยังแนะนำต่ออีกนะฮะ อันที่3คือ อัพเลเวล อัพขั้นนะบวก1นะฮะ skill ปลด อัพขั้น skill ปลด น่าจะมีเกาะแตกแล้วงานเนี้ย แนะนำอัน2อัพ EXP นะนี่กด EXP นี่ ประมาณนั้น อ้าวเฮ้ยนึกว่าปล่อยแล้วยังแนะนำต่ออีกนะผม <laughs> แล้วก็ออกมาเนี่ยก็ไอพวกนี้ก็กดเอาละกันนี่รางวัลเนี่ยก็รับไปนะ7วันนะมีอะไรให้นะ login 7วันก็นู่นสุดท้ายนู่นเลยนะมีอะไรให้ก็น่าจะแจกของขวัญนู่นนี่นั่นเลย นี่มีอะไรก็รับไปนะ อันนี้น่าจะ login รายวันรับไป แล้วก็ ไอ้หมุนๆนี่ก็อาจจะเป็นนี่แหละไม่รู้มันแจกฟรีเสียตังค์นะฮะ ก็มากดดูแล้วกันนะเติมตังค์แน่นอน โอ้โห tier S นะไอ้ตัวนี้เท่ดีว่ะ มีหุ่นยนต์เยอะแยะมากมายนะน่าสนใจอยู่ รับตรงไหนวะนี่เหรออ๋อ อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะเนี่ย เลเวล23ถึงจะเปิดอันนี้ก็เลเวล15อ๋ออันนี้เปิดกระชา แถมมาไม่กี่อันเองนะเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้เอ้ยเปิดได้ครับผมนี่ แจกกระชาให้เปิด แค่นี้เหรอ อ๋อได้แค่นี้ เดี๋ยวลองทีละใบดิ เอ้า ไอ้เหี้ยเปิดทีละใบได้ตัวละครตัว S มา โอ้โห นี่มีตีศูนย์ด้วยเปิดทีละใบได้ตัว S เฉยเลย หมดแล้วเกลี้ยง ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวจัดตัวละครทีมเข้าก่อน เฮ้เป็นไง อัพเลเวล เดี๋ยวนะจำไม่ได้อัพยังไงวะ นี่ไง นี่อัพเลเวลอันนี้ นะฮะ เดี๋ยวไปจัดให้ดู อาวุธมีไหม โอ้ยมีด้วยเว้ย ใส่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่ได้มีอันนี้อันเดียว นี่อันนี้ก็ได้แค่นี้ อันนี้ไม่ได้ แต่แย่งมาได้นะฮะ ไม่รู้คืออะไรอัพขั้นประมาณนั้นเลยนะฮะ อัพดาวอัพขั้น ประมาณนั้นหาของไปแจม ดูตัวใหม่เราดิครับเก่งขนาดไหนนะฮะ เนี่ยตัวเขียวผมนะตีศูนย์เลยนะ หอกสามง่าม โอ้ยตัวนี้มีโล่ barrier ด้วยเวลาอัพแล้ว คืออัพแล้วมี skill นะฮะ เอาเฮ้ย โชว์เขาหน่อยดิลูก เอ้าไอ้นี่มันฟันต่อเนื่องเลยนี่เฮ้ย ผมยังไม่ได้โชว์เลยครับผม <laughs> เนี่ยฮะเดี๋ยวเอาตัวใหม่โชว์ก่อนนะฮะ ก็น่าสนใจเกมนี้น่าสะสมนะฮะโดยเฉพาะได้หุ่นยนต์กันดั้มนี่ตัวนี้โคตรเท่เลย เนี่ยปืนใหญ่ด้วย อันนี้มันฟันกระจายเลยครับดูตัวเขียวผมอะยังไม่ได้ใช้เลย มาแล้วครับนี่ นี่โอ้ ไม่ใช่ตีศูนย์ด้วยนะถึงเวลาแบบเป็นใช้แบบไอ้นี่เนาะ เหมือนแบบ เป็นเหมือนโซ่ออกไปนะฮะ ดูกันต่อนะฮะ ไอ้ท่ามันก็เท่นะครับผม เดี๋ยวเล่นอีกสักตานี่ก่อนก็ หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะชอบนะสำหรับคนที่ชอบแนวกันดั้มนะฮะ ไม่ควรพลาดเก็บสะสมตัวละครได้เลยนะฮะเปิดใบเดียวได้ตัว S มาเฉยเลยธาตุน้ำด้วย นี่ท่าไม่ตายมาแล้วนะโชว์โอ้โหต่ำสุดเลย ดีแล้วไอ้นี่เดี๋ยวได้โชว์ท่าไม่ตายบ้าง เฮ้ยปล่อยพี่โชว์หน่อยน้อง แล้วแม่งเป็นภาษานี่ด้วยนะภาษาจีน อ่านชื่อตัวละครลำบาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆที่ อยากเล่นก็ไปเปิดระบบกันยาวๆกันเองเนาะก็ พื้นฐานประมาณนี้ ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ